นี่
เฮ้ยเงินเดือนเอาไว้ก่อน
อะไร
อะไรอ่ะ
เอ้า ไอ้คิง
โหหนูเดินเองได้พี่เนี่ยนะ
ใช่เลย
เฮ้ย มาให้นั่งกินด้วยกันมาเอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
คิงมาว่ะ ครับพี่
เฮ้ยใครอยากกินอะไรสั่งเลยร้านนี้ร้านเจ๊นะเขารู้จักกัน
เขาชื่ออะไร
เจ๊เม้ง
เม้งไหนอ่ะ เจนนก
อ๋อเจ๊นกเจ๊นกเจ๊นก
เนี่ยฉันรู้อย่างอยู่แล้ว
รู้จริงวะเนี่ยพี่
เป็นไงว่าเองมีเมียแน่
ก็แล้วแต่วันไหนถ้าฉันมีแรงฉันก็เป็นผัว
อ๋อ
วันไหนฉันเพลียๆฉันก็เป็นเมีย
อ๋อ
พี่เขาก็รู้หมดน่ะเออ
อันนี้ก็แล้วแต่ ไหนๆเราก็รวมมาแล้วเว้ยเวลาเราจะกินเราจะเที่ยวเราจะทำอะไรเนี่ยมันต้องเป็นทีมเว้ย
พี่พูดถูก
อ่ะประกบมือ
จะทำอะไรอ่ะ
เอ้าประกบมือมันจะกินก็เฮ้ยอย่างนี้เข้าใจไหม
เพื่ออะไร
พร้อมๆกันไงเพื่อความพร้อมเพรียง
หรอ
ไม่เคยอยู่ถั่วแรกนี่มึงอ่ะ
อุ้ย
เร็ว
ลูกเสือลูกเสือ
เพื่อความพร้อมเพรียงแบบลูกเสือแบบลูกเสือ
เออ
ทำไง
ทุกคนพร้อม
ครับ
1 2 3เฮ้
เฮ้
เฮ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มึงอะไรนะ
เฮ้ เฮ้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ว่าเฮ้นะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะตกใจ
เปลี่ยนใหม่
เอาอะไรอ่ะ
เอาเป็นแห่อะไรแค่นี้พอ
โอ้ย
โอเค
แต่คนอื่นไม่ต้อง
แห่
เดี๋ยวกูลองซ้อมกับไอ้นี่ก่อน
ลอง
เฮ้ไม่เอานะเอาแค่แห่อ่ะ
โอเค ได้ครับพี่
เตรียมตัว1 2 3
เพื่ออะไรอ่ะ
ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวว่าแห่มันก็จะดูแบบธรรมดาไป
เอาอะไรอ่ะ
ไหนเฉพาะมึงคนเดียวเลยนะ
ได้
เอาแค่ เอาแค่นี้พอ แค่นี้อ่ะ1 2 3ไอ้เหี้ยแค่ออกจมูก
ไปเพื่อน
อ้าว
เฮ้ย
โอ้โหพี่เบิ้มมา
เพื่อนมานี่
อุ้ยตายแล้วหน้าตามันเพิ่งตื่นเมื่อกี้นี้
นี่ ไหนพี่เขาก็มาแล้วนี่เขาเป็นรุ่นใหญ่นะเห็นมันอย่างนี้มึงรู้ไหมปัญญาอ่อน
กินดีกว่าเพื่อน
อ่ะ
มา
กินเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตกใจอะไรวะปลาดุกอุ้ยเฮ้ยวางเลยวางเลย
กินก็หมดเรื่องแล้ว
ไม่น่าเชื่อจู่ๆปลาดุกมาซะเนี่ย ปลาดุก
พี่
เอ็งรู้ไหมทำไมปลาดุกถึงมีหนวด
ในน้ำไม่มีที่โกนหนวดขาย
ถูกต้องป้ากินเลย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยพวกเรารวมตัวกันสองสถาบันมีแต่ความสุข